เกิดอะไรขึ้น คณะหมอลำดังกับเจ้าภาพ ทำแบบนี้จะให้หมอลำไปต่อยังไง ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีข่าวสารเนาะครับผมเนาะ ความเคลื่อนไหวในวงการหมอลำ เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยเฮากันได้ฟังอีกแล้ว มื้อสองมื้อที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะ ก็มีข่าวที่พี่น้องแฟนคลับ FC ก็น่าจะได้ฮู้กันแล้วเนาะครับผมเนาะ ที่มี สส. ท่านหนึ่งออกมาโพสต์แล้วพี่น้อง แบนหมอลำเนาะครับผมเนาะ ในพื้นที่ภาคกลาง กทม. ซึ่งคลิปนั้นก็เกิดกับทางหมอลำใจเกินร้อยกับทางบอสบอยนะครับผม ซึ่งบอสบอยก็ได้ออกมาไลฟ์สดพูดในเรื่องนี้ไปแล้ว บ่าวอีสานก็ได้เอาคลิปนั้นมาลงให้พี่น้องฟังแล้วนะครับผม แล้วก็มีอีกหลายๆ ข่าวพี่น้องที่ถือว่าเป็นข่าวดราม่าในวงการหมอลำเนาะครับผมเนาะ วงหมอลำบ่จ่ายค่างาน บ่จ่ายทุกแผนก บ่จ่ายค่าจ้างทุกแผนก ก็มีออกมาเนาะครับผมเนาะ อันนี้บ่าวอีสานก็ว่าสิออกมาเฮ็ดคลิปอยู่ แต่ก็มีหลายช่องเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะครับผม พี่น้องก็ลองหาเบิ่งตามช่องต่างๆ ได้ ซึ่งข่าวนี้พี่น้องกะเพิ่นก็ได้ลงตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วล่ะพี่น้อง เป็นข่าวที่ทางวงหมอลำเนาะครับผมเนาะ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ถึงเจ้าภาพ แฟนคลับ FC กะต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นเนาะครับผมเนาะ และก็ให้กำลังใจกันถ้วนหน้า นั่นคือประเด็นที่ว่า ผู้จัดไม่จ่ายเงินค่าจ้างสองงาน จะให้หมอลำไปต่อยังไง ยกเลิกคิวก่อนเด้อ FC งานผู้จัด 200 ชีวิต น้ำตาไหล ใจร้ายแท้น้อ อย่าหาทำกับวงอื่น สงสารหมอลำแน่ บ่พร้อมกะอย่าฟ้าวมาจ้าง ว่าซั่นเด้ ซึ่งเนาะครับผมเนาะ ถ้าอ่านตามเนื้อข่าวตามโพสต์เนาะครับผมเนาะ ของวงสาเกตนครศิลป์ที่ได้ออกมาโพสต์ถึงโพสต์นี้พี่น้อง ผู้จัดบ่จ่ายค่าจ้างสองงาน จะให้หมอลำไปต่อจั่งใด ยกเลิกคิวก่อนเด้อ FC งานผู้จัด 200 ชีวิตน้ำตาไหล อันนี้น่าเห็นใจมากเลยเนาะครับผมเนาะ ซึ่งผมเชื่อว่าผู้จัดน่าจะเป็นรายเดียวกันหรือเปล่า และมีการจองคิวงานหลายงานไหม เพราะทางวงเนาะครับผมเนาะ ใช้คำว่า ยกเลิกคิวก่อน FC งานผู้จัด เป็นผู้จัดรายเดียวกันไหมที่มีการจ้างในหลายๆ งาน และสองงานที่ผ่านมาไม่จ่ายค่าจ้าง อันนี้คือมุมมองของบ่าวอีสานเนาะครับผมเนาะ ถ้าเฮาจะตีประเด็นในทางนี้ หรือเพิ่นอาจจะหมายความว่า งานผู้จัดเนาะครับผมเนาะ ของหลายๆงานเนี่ยขอยกเลิกก่อนเด้อ หรืออาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะครับผม อันนี้ก็พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามา แต่ในความคิดของบ่าวอีสานมองว่าน่าจะเป็นผู้จัดรายเดียวกันที่มีการจ้างหลายงาน แล้วงานสองงานที่ผ่านมา อาจจะเกิดปัญหาอุบัติเหตุในเรื่องต่างๆเนาะครับผมเนาะ ยอดบ่ได้ ยอดบ่ได้ ยอดบ่ถึงเป้า หรืออิหยังอะไรแบบไหนยังไง แต่คนที่น่าเห็นใจที่สุดนั่นคือหมอลำเนาะครับผม ทางคณะหมอลำเพิ่นมีปากมีท้องที่ต้องเลี้ยงคนในวงหมอลำ 200 กว่าชีวิต เพิ่นก็ต้อง แล้วคนข้างหลังเพิ่นอีกล่ะนะครับผมเนาะ 200 ชีวิต แล้วคนข้างหลังเพิ่นอีกล่ะ แต่ละคนก็มีครอบครัวที่ต้องส่งเสีย ซึ่งผลกระทบมันบ่แค่ 200 ชีวิตพี่น้อง มันเป็นพันเนาะครับผมเนาะชีวิต อันนี้น่าเห็นใจเนาะครับผมเนาะ และบ่าวอีสานก็เป็นกำลังใจให้วงสาเกตนครศิลป์ ซึ่งก็มีหลายๆโพสต์ออกมาพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ระบายนั่นล่ะเนาะครับผมเนาะ ถึงความรู้สึก เต็มที่ในการแสดงด้วยสปิริตของหมอลำ คนน้อยคนมากเราทำหน้าที่จนจบ แต่เราเจ็บผู้จัดบ่จ่ายเงิน ต้องควักค่าน้ำมันกับนับแสน ทีมงานน้ำตาไหลนอง น่าเห็นใจบ่พี่น้องว่า ศิลปินบางคนเป็นไข้ บางคนเป็นลมหลังเวที เรามีสปิริตในการทำหน้าที่ อย่าทำแบบนี้กับวงหมอลำ ไม่ว่าคณะไหนนะครับผมเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดได้ติดตามเนาะครับผมเนาะ ข่าวสารเกี่ยวกับหมอลำมา จะรู้ว่าไม่ได้เกิดขึ้นกับคณะสาเกตนครศิลป์แค่คณะเดียว ก่อนหน้านี้เนาะครับผมเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เคยถืกเนาะครับผมเนาะ ผู้จัดเบี้ยวค่าจ้าง ผู้จัดบ่จ่ายค่าจ้าง หลายงานเท่าซุมื้อนี้ยังติดอยู่ ซึ่งเฮามองง่ายๆพี่น้อง บางคนเนาะครับผมเนาะ หวังว่าเอาไปจัดแล้วจะได้กำไร เอาไปจัดแล้วสิมีกำไรเข้ามา หรือไม่ก็เสมอตัวเนาะครับผมเนาะ แต่การเป็นผู้จัดพี่น้อง คุณต้องมีทุนนะครับ คุณต้องมีทุน มีเงินสำรองไว้สำรองจ่าย บ่ฮู้ดอกมื้อนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุอิหยัง คนน้อย ฝนตกบ่ สภาพอากาศเป็นแบบใด อันนั้นคุณต้องรับความเสี่ยงให้ได้เนาะครับผมเนาะ เพราะคุณตัดสินใจเป็นผู้จัดแล้ว คุณต้องดูตังค์ในกระเป๋าคุณด้วย อันนี้ฝากถึงผู้จัดเลย เห็นใจหมอลำเนาะครับผมเนาะ เห็นใจคนที่ อยู่ข้างหลังเพิ่นแหน่เนาะครับผมเนาะ เพิ่นต้องแบกรับอิหยังอีกมากมาย ค่าใช้จ่ายอีกมากมาย เพิ่นไปเฮ็ดงาน เพิ่นก็หวังรายได้ที่จะมาจุนเจือครอบครัว เจ้าของคณะ หัวหน้าคณะไปเฮ็ดงานก็หวังจะมีรายได้มาให้ลูกน้อง มาหล่อเลี้ยงลูกน้อง มาพัฒนาวงของเจ้าของ คุณอย่าคิดแค่ว่าคุณจะจับเสือมือเปล่า บ่มีทุนในกระเป๋า แต่หวังว่าจะได้กำไรอย่างเดียว อันนี้ใช้บ่ได้นะครับผมเนาะ บ่าวอีสานบอกเลยว่าใช้บ่ได้ ซึ่งทางเนาะครับผมเนาะ ทาง JC เองพี่น้องก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจล่ะพี่น้องที่ส่งให้เนาะครับผม มีทั้งคนฮัก คนเกลียด มีทั้งคนเห็นใจและคอยสมน้ำหน้านะครับผม อันนี้บ่าวอีสานก็เป็นกำลังใจให้ เพราะคุณไม่ได้ผิดนะครับผมเนาะ คนที่ผิดคือผู้จัด อันนี้ตรงๆ เลย เพราะมันเป็นแบบนั้นจริงๆ JC ก็ได้ออกมาโพสต์พี่น้องผ่านเฟซบุ๊กของ JC อยู่เรื่อยๆ เนาะครับผมเนาะ อย่างเช่น เหลือโตนทีมงานแท้น้อ จักพาลูกมาลำบากหยังดอก กูกะได้ขอโทษทุกคนนะ ตั้งหลักใหม่ ว่าซั่นเด้ น่าเห็นใจอีหลีพี่น้องเนาะครับผมเนาะ น่าเห็นใจ เฮาเห็นแบบนี้เฮากะจักสิเว้าคำใดล่ะพี่น้อง บ่พร้อมก็อย่าจัดเนาะครับผมเนาะ บ่พร้อมก็อย่าเอาไปเถาะ หมอลำบ่มีทุนสำรอง ก็บ่ต้องเอาไปดอกเนาะครับผมเนาะ เพราะมันไม่ได้เดือดร้อนแค่คุณคนเดียว มันเดือดร้อนคนกี่ร้อยชีวิต กี่พันชีวิตที่อยู่ข้างหลังเพิ่นอีก การกระทำของคุณเนาะครับผมเนาะ คุณอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับคณะหนึ่งที่อาจจะบ่มีทุนในการหมุนเวียนวง มันอาจจะทำให้เพิ่นล้มเลยก็ได้ มันมีหลายๆ กรณีผ่านมาแล้ว ถ้าผมเป็นเจ้าของวงเนาะครับผมเนาะ ผมจะฟ้อง ผมจะฟ้อง และเนาะครับผมเนาะ กะให้จำเป็นบทเรียนทุกคณะหั้นล่ะพี่น้อง จนตอนนี้เนาะครับผมเนาะ ทางสาวน้อยเอง เพิ่นกะบอกเลยว่าถ้าไม่มีมัดจำ ถ้าไม่จ่ายก่อนทำการแสดง เพิ่นจะบ่ทำการแสดง เพราะมันมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นกับทุกคณะ บ่เว้นแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะครับผมเนาะ ก็อยากให้ทุกคณะเอาตรงนี้เป็นหลักนะครับผม ถ้าบ่มีมัดจำ บ่จ่ายเต็มจำนวนก่อนทำการแสดง ก็บ่ควรทำการแสดงนะครับผมเนาะ เพราะถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มันก็น่าเห็นใจพี่น้องเนาะครับผม พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เนาะครับผมเนาะ เห็นใจ เห็นใจ จากที่เราได้สัมผัสได้คลุกคลีเนาะครับผมเนาะ กับวงการหมอลำมา เราเห็นถึงความลำบากของทุกฝ่ายพี่น้อง เห็นถึงความตั้งใจ เห็นหลายๆ อย่างเนาะครับผมเนาะ กว่าเพิ่นจะ นี่แหม กว่าเพิ่นจะไปทำการแสดงได้แหม แล้วมาเฮ็ดแบบนี้กับเพิ่น บ่เห็นด้วยเนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ